เมนูเสริมสร้างรายได้คลิปนี้นะคะ อุ้งจะมาแจกเทคนิคการทำราดหน้าค่ะ ทำยังไงให้อร่อยคะน้าไม่ขมค่ะ กับเมนูราดหน้าไร้เส้นยอดผักคะน้าค่ะ ที่วันนี้นะคะ ราดหน้าของเราไม่ต้องใช้เส้นก็เพราะว่ามันอร่อยตั้งแต่หมูแล้วก็น้ำราดหน้าของเราแล้วค่ะ หมูจะอร่อยต้องตัวนี้เลยค่ะ โปรบูชเชอร์หมูหมักงานะคะ บอกเลยว่าหมูเขาหมักมาแล้วเนื้อนุ่มมากๆ รสชาติดีนะคะ ที่สำคัญเนี่ยสะดวกต่อการใช้งานแล้วก็ง่ายต่อการควบคุมต้นทุนวัตถุดิบด้วยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ จากที่เราต้องวุ่นวายผัดกันหลายซอสค่ะ นี่ค่ะ อร่อยครบจบในขวดเดียวนะคะ กับน้ำราดหน้าเอโร่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เนื่องจากว่าเมนูของเราเนี่ยไม่มีเส้น เป็นเมนูโปรตีนเน้นๆค่ะ อุ้งก็จะเพิ่มโปรตีนนะคะ ด้วยไข่ไก่เอโร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การหั่นคะน้าก่อนเลยค่ะ คะน้าก้านนี้เขาจะสั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าก้านยาวจะเป็นทุเรียน ก้านยาวจะเป็นทุเรียนค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือเทคนิคเลยค่ะ ที่จะทำให้คะน้าไม่ขมค่ะ นอกจากเกลือเนี่ยจะช่วยพาความร้อนให้เข้าสู่คะน้าได้อย่างรวดเร็วแล้ว ก็ยังทำให้สีของคะน้าสดสวยด้วยค่ะ น็อกในน้ำเย็นจัดนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ คุณผู้ดูค่ะว่าการที่เราทำแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ก้านคะน้าที่สีเขียวสดค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งเตาทำราดหน้ากันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ เนื่องจากว่าเราจะผัดกระเทียมค่ะ หลังจากที่กระเทียมของเราเนี่ยเริ่มเหลืองขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เนื้อสัตว์กันค่ะ นั่นก็คือหมูหมักโปรบูชเชอร์ของเรานั่นเอง จังหวะที่เราลงหมูไปแล้วนะคะ เราสามารถใช้ไฟแรงผัดได้เลยค่ะ ปกติแล้วถ้าเวลาเราทำราดหน้าค่ะ เคล็ดลับก็คือหมูราดหน้าเลยนะคะ ที่เราจะต้องเสียเวลาในการหมักเนาะ แล้วก็เสียเวลาในการหั่น แต่ถ้าเราใช้โปรบูชเชอร์หมูหมักงาค่ะ เราก็จะจบปัญหาเลย พอหมูเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่น้ำราดหน้าลงไปค่ะ ปกติแล้วเวลาทำเนี่ย เราจะผัดกระเทียมกับเต้าเจี้ยวก่อนเนาะให้หอม แต่ว่าถ้าเราใช้น้ำราดหน้านะคะ เราก็แค่ผัดกระเทียม ใส่หมูหมักงา แล้วก็ใส่น้ำราดหน้าลงไปผัดได้เลยค่ะ ในน้ำราดหน้าของเราเนี่ยก็จะมีน้ำปรุงรสให้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ โอ้โห หอมมากๆเลยค่ะ สามารถปล่อยกระทะให้เกิดความไหม้ขึ้นนิดนึงได้นะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เวลาเราผัดอาหารประเภทนี้เนาะสำคัญคือกลิ่นหอมที่กระทะค่ะ ระหว่างที่เรารอน้ำราดหน้าเดือดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมตัวแป้งมันก่อนค่ะ จะใช้เป็นแป้งมันธรรมดาหรือว่าใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงก็ได้นะคะ เวลาใส่แป้งมันนะคะ ต้องรอให้น้ำเดือดจัดๆเลยค่ะ แป้งมันถึงจะละลายได้ดีนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คุณผู้ดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ราดหน้าไร้เส้นยอดผักคะน้าของเราค่ะ